โอ้ว้าว Minecraft ผมเป็นภาษาไทยด้วยแหละ เอาละฮะสวัสดีฮะทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่น Bedwars กันนะฮะ Wait wait what โอเคเพื่อนเรา no damn it damn it เกมมันไม่น่าเล่นยากหรอกใช่ไหมคุณมัน ก็น่าจะเป็นเกมชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยแหละ เพราะว่าเอาจริงๆไหม คนเล่นเกมนี้ <laughs> เทคสองโอ้สวัสดีคุณชาชิเรสวัสดีฮะ โอเค <laughs> Rip Rip โอ้ไม่ โอ้ไม่นั่นน่าจะเป็นฉากที่ตลกที่สุดละเขา คิดว่าเขาผมเป็นเพื่อนเขาหรือไงแล้วมันจะเห่าอะไรนักหนาวะ หมายความว่าไงมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอยู่ฐานหรืออะไร มันไม่รู้เหรอหรือว่าอะไร มาละมาทางนี้มา มา เอา แค่นี้เนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แค่เนี้ย มาเพื่อน PVP โอ้โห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  โห โห ฮึบ ให้ตายสิ ฮึบ ถ้างั้นก็แปลว่าผมสามารถซื้อชุดเกราะดีๆได้ยังไม่ได้ยังขาดอีก2อันอะไรกัน ทำไมเกมนี้เกลียดผมขนาดนั้นวะ โอ้ไม่เขาจะไปฐานผมแล้วนะโอ้ไม่ โอ้ no โอ้ yeah โอ้ no โอ้ yeah enemy approach ปึ๊บ ไปเพื่อนไปตายซะไอ้เนิร์ดอ่ะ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  โอเคโอเคคันนี้ละมันไม่สำคัญแล้วล่ะไปไปไปโอ้ไม่เอานะไม่เอานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ฮะ แม่งเอ้ย ไม่ตายสักทีปัดโถแย่จัง แต่เหอะคุณ โอ้อะ อะ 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 ไม่ใกล้เคียงเลยหนูฮิเดกิไม่มีวันตาย subscribe ให้ฮิเดกิอู ปุ๊บ ไม่ใกล้เคียงเลยหนูฮิเดกิไม่มีวันตาย ผมเครียด ผมแค่เครียดเฉยๆคุณผมแค่เครียดเครียดเครียดมากๆเลยตอนเนี้ยจิ้มเลยจิ้มเลย ฉันจะเอาเพชรตรงนี้แล้วนายจะทำอะไรกับมันล่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดไว้แล้วไงล่ะสวัสดี สวัสดีลาก่อน สวัสดีเพื่อนเราไม่กระโดดลงไปหรอกเพราะว่าเรามันจะเสีย damage เปล่าๆไปไปเพื่อนไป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  go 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 ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย ไปเลยเพื่อนไปเลย โอ้แม่งเลย เออ ให้ตายสิ อ่ะ <laughs> โอเค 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 โอ้ไม่เอาน่ะไม่เอาน่ะเพื่อนไม่เอาน่ะอย่าเป็นอย่างนั้นสิ ไม่เอาน่ะ come on man come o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 n แต่ผมต้องใช้ Ender Pearl แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ผมว่าผมต้องใช้ Ender Pearl แล้วล่ะ โอ้ ไม่คิดว่าเป็นดาบที่ดีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าผมซื้อผิดอย่างนะเอาจริงๆอ่ะ สวัสดีเพื่อนฮัลโหล แตกหนึ่งคุณจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้เกมผมแหลกด้วยผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่แจ๋วใช่ไหมล่ะเราก็แค่จะเอาของตรงนี้ สักพักหนึ่งแล้วก็หวัดดีเพื่อนหวัดดีไปละบาย ฮึบ อ๋อไม่ได้ผลหรอก <laughs> มันไม่ได้ผลหรอกโอ้ไม่นะ โอ้บล็อกผมจะหมดแล้วนะอึ๊บ ไม่ใกล้เคียงเลยหนู อย่านะเดี๋ยว ผมทำอะไรสนุกๆกันกลับไปเอ้ยเพื่อนนี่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  สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีฮัลโหล ฮัลโหล สะพายแต่ยังไงก็ตาม ปึ๊บพัดดีฮะปึ๊บเกือบตกเกือบตกแค่เกือบคุณแค่เกือบฟังผมนะผมเป็นยูทูบเบอร์ Minecraft ที่เล่นเกมนี้เก่งที่สุดโอเคอย่าอะไรมาก โอเค แค่นี้นะ โอเค โอเค โอเคไปข้างบนอย่างนี้เราแบบ อย่างเงี้ยได้ แฮะแฮะแฮะ นายยังจะลองอยู่แล้วนะ คูจิโนจิสึ
เอาละฮะและก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้หวังว่าพวกคุณ enjoy กันนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามหวังว่าคุณจะกดคลิปซ้ายและคลิปขวาของผมเพื่อจะเพิ่มยอดวิวให้ผม แล้วก็กดตรงกลางเพื่อจะติดตามผมนะเอาจริงๆนะคุณ พวกคุณ 97% ไม่ได้ Subscribe ผม เพราะฉะนั้น ทำมันเดี๋ยวนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามหวังว่าคุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บาย